มาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว นมัสการพระคุณเจ้าและสามเณรทุกรูป เรียนเชิญอุบาสกอุบาสิกาและสมาชิกในองค์กรทุกท่าน นั่งคุกเข่าประนมมือเพื่อตั้งใจกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
ตั้งใจสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะจ๊ะ โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวากขา โตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโน ยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันสธัมมังสสังฆัง อิเม หิสกาเรหิ ยะถาระหัง อาโรปิเตหิอภิปูชยามะ สาธุโน ภันเตภะคะวาสุจิระปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานัสสา อิเมสกาเรทุกขตา ปัญญา ระภูเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายะสุขายะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ หันมยังมุตสสะภะคะวะโต อุปปาคณมการังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะ ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กราบ กราบ กราบ
เรียนเชิญอุบาสกอุบาสิกาและสมาชิกในองค์กรทุกท่าน ตั้งใจกราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อและคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ตั้งใจนั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีนะจ๊ะ ปรับท่านั่งให้ถูกส่วน แล้วก็ทำใจให้ใสๆ ให้ใจสบายๆ ต้องสบาย ต้องผ่อนคลาย ต้องใจใสๆ ใจเย็นๆนะจ๊ะ แล้วเราก็ รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด อย่างง่ายๆ อย่างสบายๆ อย่างผ่อนคลาย ใจใสๆ ใจเย็นๆ แตะใจไปเบาๆ นิ่งๆ นุ่มๆ ต้องนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ใจใสๆ ใจเย็นๆ ใจมันจะได้หลุดจากหยาบไปสู่จุดละเอียดได้ จากที่อึดอัดคับแคบ ก็ไปสู่ที่โล่งกว้าง ภายในได้ อย่างง่ายๆ จนกระทั่งมันหลุดจากหยาบ คือความรู้สึกของกายหยาบมันหลุดไป เหมือน ร่างกายของเราหรือตัวเราเนี่ยมันหายไป กลืนไปกับบรรยากาศ ใจจะนิ่งนุ่มอยู่ในที่โล่งๆ ว่างๆ กว้างๆ สบายๆ เหมือนเคว้งคว้างกลางอวกาศ แต่ว่าใจนิ่ง นุ่ม เบาสบาย ถ้าเราใจเย็นๆพอ รอเฉยๆได้ ใจก็จะละเอียดไปอีกระดับหนึ่ง จนเห็นแสงสว่างภายใน เรืองรองขึ้นมา ตั้งแต่เหมือนฟ้าสางๆ ตอนตีห้าในฤดูร้อน กระทั่งค่อยๆแจ้งขึ้น สว่างขึ้น ไปเรื่อยๆเอง อย่างง่ายๆ ความสว่างภายในก็จะค่อยเป็นค่อยไป ถ้าเราฝึกบ่อยๆซ้ำๆ จนคล่องจนชำนาญมันก็แวบเดียว ไปสู่จุดสว่างได้ ความสว่างภายใน ที่มาพร้อมกับความสบายกายสบายใจ อย่างที่เราไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วก็เพิ่มปริมาณมากขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อใจของเรายิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ยิ่งดิ่งไม่หยุดยั้ง เข้ากลางของกลางไปเรื่อยๆ เข้าไปเอง เหมือนมีพลัง แม่เหล็กที่บริสุทธิ์ อยู่ภายในดึงดูด ให้เราเคลื่อนเข้าไปข้างใน อย่างนุ่มๆ ซอฟๆละมุนละไม ไปถึงจุดที่ มันตกศูนย์ เราก็เป็นดวงลอยขึ้นมา ใส ใจของเราจะเป็นอิสรภาพมาก มีความสุขมาก ความสุข กับอุเบกขาหรือเฉยๆเนี่ย จะมาคู่กัน สุขก็เฉย ยิ่งเรายิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ก็ยิ่งสุข เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ยิ่งบริสุทธิ์ ใจก็ยิ่งนิ่งแน่นไปเรื่อยๆ แต่นิ่งแน่นอย่างนุ่มๆ มีพลังอยู่ข้างในนะ พลังแห่งความบริสุทธิ์ ที่มันเกิดขึ้น ดวงก็จะใส ขึ้นชัดขึ้น สว่างขึ้น ไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ ถ้าเราฝึกซ้ำซ้ำซ้ำกันไปเรื่อยๆมันก็คล่องขึ้นชำนาญขึ้น ทำตรงเนี้ยหยุดแรกเนี้ยให้ได้ ให้คล่องให้ชำนาญ ทำซ้ำซ้ำซ้ำ ฝึกซ้ำซ้ำทุกอิริยาบถ นั่งนอนยืนเดิน ใจมันจะเกลี้ยงเกลี้ยงจะได้บริสุทธิ์ จะได้ไม่ไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้ง สิ่งภายนอกที่ทำให้ใจเป็นทุกข์ ใจจะอยู่แหล่งแห่งความสุขความบริสุทธิ์ภายใน เห็นดวงชัดใส แจ่มกระจ่าง กลางกาย เหมือนลืมตาเห็นวัตถุภายนอก หรือยิ่งกว่านั้น จะชัดจะใส จะสว่าง เมื่อใจเรายิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ก็ยิ่งสว่างเจิดจ้าเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ธรรมที่เป็นเครื่องอยู่เป็นสุขก็ บังเกิดขึ้น เป็นดวงใสๆอย่างนี้แหละ สว่าง แจ่มใส ทุกอริยาบถ ถ้าได้อย่างนี้โลกจะไปทำ กิจวัตรกิจกรรมรายงานบุญมันก็ ง่าย ความสุขความสำเร็จต่างๆมันเกิดขึ้นตรงนี้แหละ เมื่อถึงตรงนี้เราก็จะได้นึกทบทวนบุญที่ผ่านมา ที่เราอุทิศชีวิตเข้ามาสู่องค์กร ไม่ว่าจะเป็นเพศคฤหัสถ์หรือบรรพชิต เพราะบุญเก่าที่เราสั่งสมเอาไว้เนี่ย ทำให้เราสวนกระแส กิเลส ทางโลก ซึ่งสวนกระแสได้ยาก แต่บุญเก่าเรามีมากยังสวนกระแสได้ มาอยู่เป็นสมาชิกเขตใน เพื่อจะได้ใช้วันเวลาของชีวิตทุกอนุวินาที สั่งสมบุญสร้างบารมีของเราให้ ยิ่งยิ่งขึ้นไป เป็นชีวิตของบัณฑิตนักปราชญ์ทุกยุคทุกสมัย โดยเฉพาะหมู่คณะเราที่ มีมโนปณิธานอันยิ่งใหญ่ จะไปปราบมารประหารกิเลสให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ซึ่งเป็นมโนปณิธานที่ยิ่งใหญ่ มากๆเลยเดียว ซึ่งเราก็ต้อง ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท เพราะว่าต้องสวนกระแสกิเลส จะต้อง ฝึกหยุดฝึกนิ่งอย่างนี้ควบคู่กับ ภารกิจที่เราได้รับมอบหมายเนี่ย ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี วันเวลาได้ผ่านมาเราก็ได้ สั่งสมบุญกันมาอย่าง เต็มที่สนุกสนานบุญบันเทิงกันไป บารมีก้อนนี้มันก็ติดตัวเรา ติดไปทุกกาย มีกี่กายก็ติดไปหมดเลย ให้เรามีบารมีแก่รอบยิ่งยิ่งขึ้นไป แตกต่างจากชีวิตชาวโลก ซึ่ง มีแต่ความทุกข์ทรมานต้องต่อสู้ต้องดิ้นรน มีเครื่องพันธนาการของชีวิต เป็นที่อึดอัดที่คับแคบ แล้วก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร หมดเวลา ในโลกมนุษย์นี้กับเรื่องที่ ไม่เป็นสาระแก่นสารอะไรของชีวิต แตกต่างจากชีวิตของ สมาธิเขตในเนี่ยลูกๆทั้งหลายเนี่ย ที่เราจะมีแต่ดีวันดีคืนบารมีเพิ่มเติมขึ้น โลกก็ฝึกใจให้มันหยุดให้มันนิ่งอย่างเนี้ย ซ้ำซ้ำซ้ำ ยิ่งใจละเอียดมันก็จะยิ่ง ผ่านทะลุเข้าไปถึงกายภายในที่ ละเอียดลึกๆเข้าไปเรื่อยๆเป็นชั้นๆไป กระทั่งถึงกายธรรมในกายธรรม ที่ผุดผ่านมาในกลางกายเรา จะกลั่นเราให้ใสให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ยิ่งยิ่งขึ้นไป การที่เราจะประชุมภารกิจ งานกันต่อไปให้ลูกตั้งใจ ฝึกหยุดฝึกนิ่งให้ใจใสๆแล้วก็ให้มีความปลื้มปิติใจในวันเวลาที่ผ่านมา ว่าเราได้ตัดสินใจถูกแล้ว ที่ได้ มาสู่เส้นทางนี้ แต่ละวันแต่ละคืนที่ผ่านไปทุกอนุวินาที เปลี่ยนมาเป็นบุญทั้งสิ้น ให้นึกให้ใจมันชุ่มชุ่ม อย่างนี้เรียกว่าดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท อีกทั้งความตายก็ไม่มีนิมิตหมาย อย่างเมื่อวานที่เราเห็น หมู่คณะเรา ได้ละจาก โลกนี้ไปแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นให้โลกประคับประคองใจให้หยุดนิ่งไปเรื่อยๆ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ